IPM ยกทัพนักแสดงได้ฤกษ์ดีบวงสรวงละครพื้นบ้านไกรทอง ได้ฤกษ์ดีบวงสรวงละครกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะกับละครพื้นบ้านเรื่องไกรทองออกอากาศทางช่อง IPM ค่ะ งานนี้นำทีมผู้สร้างคุณพัชราพันธ์ชูชัย ชายแฮกสุธาทวีศรีธนโชติธนนันท์แก้วพวงกำกับละครโดยวรงกรจับใจอำนวยการสร้างมานพโตการค้าค่ะ เรียกได้ว่าขนทัพนักแสดงมากมายมาอย่างคับคั่งเช่นเคยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวินภูริวัฒน์แอนธิดารัตน์ตุ๊กตาปุณธิภาพักหนิงนลินอาร์ตเดชาพัฒน์จูนวราลดาทัวและเชิญยิ้มนักแสดงอีกมากมายครับข้างค่ะวันนี้เนี่ยเรามีภาพบรรยากาศภายในงานบวงสรวงพร้อมเสียงสัมภาษณ์จากเหล่านักแสดงกันค่ะ
เพราะว่าก็เคยร่วมงานกับ IPM มาหลายเรื่องแล้ว แต่ก็อยู่ด้านหลังเบื้องหลังก็คือช่วยช่วยคุณชายแฮกอยู่ห่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิ่งดู location ให้อะไรให้อะไรพวกนี้ก็ช่วยงานมาตลอดค่ะ แต่ในครั้งนี้ที่ได้มาเป็นผู้จัดไกรทองเนี่ยรู้สึกว่าดีใจ แล้วก็ภูมิใจค่ะที่ IPM ยังสนับสนุนละครพื้นบ้าน ก็อยากให้หลาย ๆ ช่องช่วยกันสนับสนุนละครพื้นบ้านของไทยด้วยค่ะ
ต้องขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะคะ แล้วก็ดีใจที่เราทำละครมาหลาย ๆ เรื่องแล้วผลตอบรับค่อนข้างดีอะค่ะ เอ่อแล้วก็ดีใจที่ ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมจัดละครกับคุณแม่โรสอะค่ะ เพราะว่าก็เจอกันหลายเรื่องแล้วอะค่ะ <laughs> ค่ะ ก็อยากจะฝากให้ ทุกๆท่านนะคะ ติดตามละครเรื่องนี้ เพราะว่ามันได้ดูได้ทุกเพศทุกวัยอะค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวนักแสดงผู้กำกับนะคะ แล้วก็ทุกๆส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในตัวละครทุกๆเรื่องนะคะ ที่ผ่านมาก็ขอฝากให้ติดตามชมด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากครับที่ได้อ่าแสดงละครพื้นบ้านไกรทองครับแล้วก็ก่อนอื่นขอขอขอบคุณคุณมานพแล้วก็คุณแซนดี้ครับผมแล้วก็ผู้จัดละครอ่าของเราคือแม่โรสนะครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือคุณชายแฮกครับผมที่อ่านำอ่าวินเข้าสู่วงการบันเทิงครับ
คือต้องบอกก่อนนะครับว่ารู้สึกดีใจมันนะครับก็กับ IPM เนี่ยหลายเรื่องแล้วนะครับผมก็ขอบคุณคุณแซนดี้ขอบคุณแม่โรสขอบคุณพี่ชายขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่คอย ส่งข่าวเนาะก็ คือเรียกว่าพลิกบทบาทอีกบทบาทหนึ่งเลยจากพระมหาชนกกลายมาเป็นไก่ทองอ่าก็ยังยังทางช่องของ IPM อยู่นะครับผมก็จะทำเต็มจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับผมแล้วก็จะน้อมรับคำติชมทุกๆอย่างด้วยนะครับ
ปู่รำไพซึ่งเป็นอาจารย์ของเจ้า ชลวันนะครับ ซึ่งเป็นเด็กดื้อนะครับ ก็คงจะรู้ๆกันอยู่นะครับ ดื้อแล้วเป็นอย่างไรนะครับ ก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ ไม่ใช่ว่าให้ถั่วแระมาร่วมงานนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีของผมก็คือคุณมานพโตการค้านะครับ ดูแลศิลปินตลกทุกคนเลยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องราวของส่วนตัวนะครับ ที่ได้มาร่วมงาน หลายเรื่องแล้วครับ ที่ได้มาร่วมกับ IPM นะครับ ว่าเรื่องนี้ก็ ถือว่าเป็น เรื่องดีๆสำหรับ ละครเรื่องพื้นบ้านพื้นเมืองนะครับ ก็ยินดีที่จะรับใช้ IPM ต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ดีใจค่ะดีใจมากที่ทาง IPM ได้รับเชิญได้ให้เชิญให้พวกเราสองคนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในละครเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเป็นสองสาวนะคะที่เซ็กซี่
เซ็กซี่
ในบทนี้ก็เป็นจระเข้ค่อนข้างเซ็กซี่
เซ็กซี่
เจอเราในน้ำได้ เราพร้อมที่จะถอด
ค่ะ
เอ้ยไม่ใช่ค่ะ <laughs> ก็ฝาก
พร้อมที่จะเลื้อย เลื้อยค่ะเลื้อยเลื้อย
<laughs> ก็ฝากติดตามนะคะละครพื้นบ้านไกรทองทาง IPM แล้วก็ขอบคุณทาง IPM ด้วยเช่นกัน แล้วก็ขอบคุณแม่โรสนะคะ ที่มีความกรุณามุทิตาอุเบกขาให้น้องหนิงแล้วก็
โอ้หมดเลยเหรอ
น้องจูน
ทุกเรื่องเลยเหรอเนี่ยโอ้โห
<laughs> ให้น้องหนิงแล้วก็น้องจูนอ่าได้มีได้เป็นส่วนหนึ่งในละครเรื่องไกรทองเรื่องนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
น้องจูนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ดีใจมากเลยนะคะสำหรับแอนก็ได้ร่วมงานกับ IPM มาตลอดนะคะก็หลายเรื่องแล้วนะสำหรับละครพื้นบ้านเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สามนะคะแล้วก็เรื่องนี้ก็ได้เป็นนางเอกด้วยนะคะก็ขอขอบคุณนะคะคุณมานพโตกันค้าคุณแซนดี้นะคะ พี่ชายนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะผู้จัดอย่างแม่โรสด้วยค่ะ
อยากฝากให้ผู้ ผู้ชมทางบ้านแล้วก็ผู้จัดอีกหลายๆท่านนะคะ ที่อยากทำละครพื้นบ้าน ถ้าสมมุติว่าไม่มีที่ไหนจะจัดแล้วก็ที่ลงได้มาที่ IPM เลยค่ะ เพราะว่าคุณมนพตกันค้า คุณแซนดี้ แล้วก็อาร์โทและหรือกับทุกๆท่านที่ร่วมงานกันตรงนี้ แม้กระทั่งคุณชายแฮกนะคะผอ.ช่องก็ตาม คือทุกคนสนับสนุนละครพื้นบ้าน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเป็นคนที่เป็นคนไทย อาจจะเป็นคนโบราณสักนิดนึงก็เลยชอบอะไรที่มันบ้านๆ ค่ะงานก็ฝากด้วยนะคะ ช่องฟรีทีวีก็ก็ดีค่ะ แต่ว่าช่อง IPM ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ